สวัสดีครับ กับผมนายพินิจ รังสิติยากรครับ
และดิฉันนางสาวสนิพรวิจิตรปัญญาค่ะ
พวกเรานักพัฒนาการศึกษาคณะวิทยาศาสตร์มจธครับ จากคลิปวิดีโอที่ผ่านมามีอาจารย์หลายท่านครับ ที่ส่งคำถามมาหลังไมค์ถามว่า เอ๊ะ จะมีแอปพลิเคชันหรือเว็บเบราว์เซอร์ตัวไหนไหม ที่ช่วยตรวจสอบผู้เรียนว่าผู้เรียนรับชมวิดีโอการเรียนการสอนของอาจารย์ โดยไม่ skip ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อ ต้องเว็บไซต์นี้เลยค่ะ Playposit Playposit นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดปฏิสัมพันธ์หรือ Interaction นะคะ ในการรับชมคลิปวิดีโอ โดยการใส่คำถามต่างๆ ลงในวิดีโอการเรียนการสอน เพื่อช่วยให้วิดีโอนั้นมีประโยชน์มากยิ่งขึ้น และสามารถแบ่งปันวิดีโอคำถามนี้ ผ่านทางลิงก์หรือโค้ดสำหรับเว็บไซต์ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ผู้ใช้งานนะคะยังสามารถสร้างห้องเรียนออนไลน์ในลักษณะของ Learning Management System หรือ แอล เอ็ม เอส ได้ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้ผู้เรียนเข้าร่วมคลาสและส่งวิดีโอคำถามไปยังผู้เรียนในคลาสได้โดยตรงอีกด้วยค่ะ ค่ะ โดยจุดเด่นของ Playposit นะคะก็คืออย่างแรกเลยนะคะ เป็นจุดเด่นที่ตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ของอาจารย์เลยค่ะ ในเรื่องของการที่ผู้เรียนหรือผู้ได้รับชมคลิปนะคะ ไม่สามารถกดข้ามระยะเวลาหรือเร่งความเร็วในการดูวิดีโอนั้นได้ค่ะ สองนะคะก็คือมีฟังก์ชันในการสร้างปฏิสัมพันธ์ในวิดีโอที่หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามปลายเปิด คำถามหลายตัวเลือก แบบสำรวจ เนื้อหาเพิ่มเติม หรือเป็นลิงก์เว็บไซต์ค่ะ สามนะคะ มีฟังก์ชันในการใส่สมการทางคณิตศาสตร์ในคำถามได้ด้วยค่ะ สี่นะคะ สามารถตั้งค่าให้แสดงชื่อนามสกุลของผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอนั้นได้ ซึ่งตรงนี้ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ที่อาจารย์จะ record ข้อมูลของนักศึกษาในเรื่องของรหัสนักศึกษาและชื่อนักศึกษาค่ะ ในส่วนที่ห้านะคะ สามารถ report ข้อมูลของผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอนั้นเป็นไฟล์ Excel ได้นะคะ โดยข้อมูลจะแสดงชื่อนามสกุล วันเวลา และระยะเวลาในการดูคลิป รวมไปถึงคำตอบที่ผู้รับชมคลิปตอบในแต่ละคำถามอีกด้วยค่ะ
สำหรับวิธีการสร้างคำถามและห้องเรียนใน Playposit อย่างแรกเลยนะครับ เข้าไปที่ go dot playposit dot com ครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดล็อกอินครับ ทั้งนี้นะครับสามารถเข้าใช้ Playposit ผ่านการล็อกอินได้หลายช่องทางครับ เช่น Facebook ครับ อีเมลครับ ซึ่งในครั้งนี้เราจะล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ เมื่อล็อกอินได้เสร็จเรียบร้อยครับ ให้เราสังเกตไปที่แท็บสีน้ำเงินด้านซ้ายมือ หลังจากนั้นนะครับ แอปพลิเคชันจะแสดงหน้าต่างให้เราใส่ วิดีโอลิงก์ต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกใส่ได้หลายฟังก์ชันด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดวิดีโอจาก คลังวิดีโอในคอมพิวเตอร์ของเรา หรือการใช้ ยู อาร์ แอล จากลิงก์เว็บเบราว์เซอร์อื่น ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเลือกใช้การใส่ ยู อาร์ แอล ผ่าน ลิงก์ YouTube นะครับ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้อัปโหลดวิดีโอในช่อง YouTube ไว้ก่อนนะครับ เราสามารถใส่ ยู อาร์ แอล และกด Done ได้เลยครับ ต่อไปนะครับ ให้เราคลิกช่วงเวลาที่เราต้องการสร้างคำถามครับ และกดตั้งคำถามที่ Add an Interaction Ad นะครับ ในช่วงเวลาที่เราต้องการครับ เลือกรูปแบบคำถามที่เราต้องการใส่ลงไปในคลิปนะคะ ในขั้นตอนนี้ครับ เราจะลองใส่คำถามในลักษณะการถามแบบ multiple choice นะครับ ตั้งคำถามและเฉลยโดยการคลิกเฉลยตรงวงกลมหน้าคำตอบข้อนั้นๆนะครับ และกดดันฮะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เรากด Review ครับ และ Save and Exit ครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกไปที่แถบสีน้ำเงินด้านซ้ายมือและกดคำว่า Class ครับ จะปรากฏคำว่า New Class ตั้งชื่อคลาสเรียนให้เรียบร้อยและกด Save ครับ เมื่อเราได้คลาสเรียนที่เรียบร้อยนะครับ ให้กลับมาที่ My Bub ครับ แล้วกดที่สัญลักษณ์จุดสามจุดนะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าสัญลักษณ์แฮมเบอร์เกอร์ครับ บริเวณด้านขวาสุดของคลิปที่เราสร้างคำถามเสร็จเรียบร้อยครับ กดคำสั่ง assign ครับ และกดที่ class ครับ ที่เราสร้างขึ้นและเลือกวันและเวลาที่เราต้องการมอบหมายฮะ ทั้งนี้นะครับ ให้เรากดที่ลิงก์และกด Advanced Setting ครับ ปรับเปลี่ยนเป็น Do not require login นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนนะครับที่รับชมนะครับ สามารถรับชมได้โดยไม่ต้องล็อกอินผ่านเว็บไซต์นะครับ อย่าเผลอไปกด do not require name and username นะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ ตอนที่นักศึกษาหรือผู้ชมดูคลิปจะไม่ปรากฏข้อความให้นักศึกษาหรือผู้ชมกรอกข้อมูลชื่อของผู้เรียนนะครับ เมื่อดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กด Copy Link และ คิว อาร์ Code ที่แสดงนะครับ สามารถนำลิงก์และ คิว อาร์ Code ดังกล่าวไปแจกจ่าย หรือนำไปโพสต์ในสถานที่ที่เราต้องการให้นักศึกษาได้รับชมได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ในช่อง
สอนเพลิน Learn more ค่ะ
ขอบคุณครับ